สวัสดีครับ วันนี้ไปไหนครับผม
แฮปปี้บาร์
ไปไหนนะครับ
แฮปปี้บาร์ครับ
อ๋อวันนี้ไปพาลูกพี่ผมมาครับ ลูกพี่เขาอยากไปแฮปปี้บาร์ครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเรา
ชักว่าว
จากว่าเอ้ยไม่เอ้ยขอโทษครับขอโทษทุกท่านมากครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ เดี๋ยวว่ากันครับผม Yeah, video. Speak, speak. What you do think about Thailand? What you do think about Thailand?
Very nice, huh?
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล เว้ยเย็ดแม่เล่นยิ้ม ยิ้มเหรอ จังหวะจังหวะไอ้เหี้ยหน้า
สวัสดีครับ วันนี้ไปไหนครับผม
แฮปปี้บาร์
ไปไหนนะครับ
แฮปปี้บาร์ครับ
อ๋อวันนี้ไปพาลูกพี่ผมมาครับ ลูกพี่เขาอยากไปแฮปปี้บาร์ครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเรา
ชักว่าว
จากว่าเอ้ยไม่เอ้ยขอโทษครับขอโทษทุกท่านมากครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ เดี๋ยวว่ากันครับผม Yeah, video. Speak, speak. What you do think about Thailand? What you do think about Thailand?
Very nice, huh?
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล เว้ยเย็ดแม่เล่นยิ้ม ยิ้มเหรอ จังหวะจังหวะไอ้เหี้ยหน้า